เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ หลังนี้บ้านสวยสภาพดี พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ พื้นที่กว้างขวางด้วย บรรยากาศดีน่าอยู่ครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ บ้านออกแบบไว้อย่างดี พร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับ หลังนี้เจ้าของขายต่ำกว่าราคาประเมินครับ ต่ำกว่าราคาธนาคารประเมิน ราคาดีราคาถูกแน่นอน พื้นที่กว้างขวางถึง สองร้อย ตารางวาเลยนะครับ หลังนี้มี สอง ห้องนอนนะครับ สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว มีเครื่องครัวบิวอินอีกนะครับ ในบ้านยังแถมแอร์ให้อีก สาม เครื่อง เครื่องน้ำอุ่น สอง เครื่อง โรงจอดรถจอดได้ถึง สี่ คันเลยทีเดียว ไฟฟ้าประปาพร้อม เคาน์เตอร์ครัวใหญ่มากเลยนะครับ เคาน์เตอร์ครัวหน้าบานประตู เครื่องครัว built-in มีให้ครบครบ ห้องโถงกว้างขวาง มีระเบียงด้านหน้า นั่งรับลมชมวิว ชมบรรยากาศในสวนนะครับ สวยๆ เย็นร่มรื่น เหมาะกับการพักผ่อน บรรยากาศดีเลยทีเดียวครับ ไฟฟ้าประปาพร้อม ไฟฟ้าสามเฟสนะครับ มีระบบบำบัดน้ำเสียด้วยครับในบ้าน มีบ่อน้ำธรรมชาติด้วย น้ำใสใช้แทนประปาได้เลยครับ แต่ก็มีประปาให้ใช้ครับ ท่านใดสนใจดูสถานที่จริงกันก่อนได้ครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีบ้านสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ ไม่เปลี่ยวไม่ร้างครับ น้ำไหลไฟสว่าง มีไฟส่องสว่างหน้าที่ดินหน้าทางหลวงให้ด้วยนะครับ น้ำไหลไฟสว่างการเดินทางสะดวก เจ้าของเช็คอินไว้ที่บ้านบึงนะครับ บ้านบึงอยู่จังหวัดชลบุรี ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้สายตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน เจ้าของเปิดราคามาที่ สามล้านแปดแสน บาทนะครับ สามล้านแปดแสน บาท สนใจสายตรงเข้าไปได้ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ